สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงการเปลี่ยนหมึกของปากกา All in One คือ T in one นะครับ ตัวนี้เป็นปากกาของยี่ห้อ Artifact นะครับอ่า T in one คือปากกาอะไรครับ ปากกาที่มีทั้งปากกาด้ามน้ำเงินด้ามดำตัวนี้สีแดงก่อนนะครับ ด้ามสีแดง สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ดินสอกดอยู่ในด้ามเดียวกันครับ เขาเรียก T in one นะครับ ผมให้ดูใหม่นะครับ ชัดเจนไหมอ่านี่ เดี๋ยวสักครู่นะผมลองปรับมุมแป๊บนึงนะครับ โอเค โอเค ตัวนี้คือดินสอกดนะครับ หมุนไปทีนึงก็คือสีน้ำเงินเห็นไหมครับ ชัดเจนละ หมุนไปทีนึงก็คือสีแดงเนี่ยครับอ่ะถ้าหมึกหมดเนี่ยเราต้องเปลี่ยนยังไงนะครับ ผมจะแกะดูไส้ของหมึกทีนไวเป็นวิธีแกะนะครับ คือดึง ดึง ดึงหัวออกมาครับ ดึงตรงๆมานะครับ มันจะเป็นปลอกรัดกันนะครับ แล้วก็หมึกไส้ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับอ่ะผมจะให้ดูนะครับ เป็นแท่งแบบนี้ สามารถซื้อเปลี่ยนกันได้นะครับหนึ่งคือหัว หัวแรกก็คือหัวสีแดงก่อนอ่ะตัวนี้หัวสีน้ำเงินครับ วิธีการวิธีนะครับก็คือดึงออกมาตรงๆแค่นี้ครับ มันจะมีเบ้าเสียบ นี่คือหมึกสีแดงนะครับ เวลาซื้อเราก็บอกเขาว่าหมึกยี่ห้อ Artifact หมึกไส้เป็น T in one นะครับ เพราะจะไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ ตัวนี้คือหมึกเติมนะครับอ่ะ เราก็ใส่ให้ให้ลงล็อกนะครับ ถ้าใส่ลงล็อกเนี่ยมันจะหมุนกันได้พอดีเป๊ะเป๊ะเลยนะครับอ่ะ นี่เห็นไหมหมุนขึ้นมาอันหนึ่งเห็นไหมครับ หมุนไปทีก็คือฝั่งหนึ่ง นี่คือวิธีการใส่หมึกนะครับ แล้วก็ใส่เข้าหัวเข้าไป ตรงนี้ครับให้เรียบร้อยเข้าไปนะครับอ่ะตรงนี้คือสามารถใช้งานได้นะครับ นี่ครับ นี่คือหมึก T in one ของยี่ห้อ Artifact นะครับ เป็นสี Satin chrome ครับ ซาตินก็คือสีออกเงินเงินเนี่ยครับ สีเงินนะครับ แล้วก็สี chrome นะครับ ดูคือแหนบ chrome นี่คือแหนบแหนบ chrome เดี๋ยวผมหมุนให้เราเขียนให้ดูนะครับ ลักษณะหมึกเป็นยังไงนะครับอ่ะตัวนี้ลองมาเยอะแล้วนะครับ ตัวนี้หมึก นี่นะครับหมึกสีดำและสีน้ำเงินคือหมึกแบบนี้นะครับ ส่วนสีดำและสีแดงก็คือหมุนไปอีกฝั่งหนึ่งอ่า ตัวนี้เป็น all in one ครับ เหมาะสำหรับอ่า นักวิชาการนักคอมพิวเตอร์ครับส่วนมากใช้แบบนี้ที่ซื้อกันเยอะแล้วก็วิศวกรส่วนมากใช้ตัวนี้เยอะมากเลยนะครับ เท่าที่ผม ประสบการณ์มานะครับ คือลักษณะ สินค้าก็คือเป็นตัวนี้เวลามาเนี่ยมาพร้อมกล่องกล่องนี่กล่องอย่างดีนะเนี่ยกล่องสวย แล้วก็ข้างในเนี่ยจะมีปั๊มตัวแทนจำหน่ายมา แล้วก็มีซองให้ด้วยซองกระบี่นี่จำเป็นมากเลย เพราะว่าป้องกัน ความเป็นรอยการเป็นรอยต่างๆนะครับ ก็ใครมีคำถามอะไรก็โพสต์ไปที่ใต้กระทู้ข้างล่างได้นะครับ เดี๋ยวผมจะตอบคำถามให้นะครับ ก็ทั้งนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ กด subscribe กันสวัสดีนะครับ